đằng này thôi nè, bảy, nhanh nhanh 4 bốn, <laughs> <laughs> đi ui đi, hành, đồng, tài, đi như thế đi đi đi

รกรักว้าวอย่าัอูกทุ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 กสองอันไปไปยบาย จลลฮัโหริงๆแล้วเลี้ยวซ้ายวนกลับเข้าบันไดเลยก็ได้ค่ะตรงนี้อะลงแล้วครับลงแล้วโอเคโอเคเด็กมากเลยลูกใครเนี่ยแล้งพี่เป็นรูปรูปหัวขอบคุณเขาเป็นรูปหัวขอบคุณเขาก่อนเลยขอบคุณครับขอบคุณพี่เขาให้ขี้ผีไง เอพิวนะฮะน้องพี่บอกขอบคุณครับพี่เอพิวจับแล้วจะได้วิ่งเร็วไงวิ่งเร็วเหมือนพี่ม้าแข็งแรงเหมือนม้าไม่กินไม่กินยาเขากินหญ้าเขากินหญ้าลูกเขาไม่ได้กินเนื้อเขาเป็นสัตว์กินพืชเห็นไหมไปไปได้ไหมบายบายมาบายบายมาแล้วบายพี่เอพิวก่อนเขาชื่อเอพิวได้ครับขอบคุณนะครับขอบคุณพี่เขาสุดที่เห็นเราปะ ดูด mm ูชอบไหมคะากากากยิ้มหน่อยอันยางกี่น่ก เดี๋ยวเค้า dạ mặc cay gì, hình มั้ยเอ้าแล้วมาโต โอเคโอเคโอเคแล้วยกขาสีฟ้าเอ็นจะไปข้างล่างี่วิธีเชิญชิมคายก้างล่งยกข้างล่างทีฟ้าเลยเออยกขาที่ฟ้าชี้ไปเลยสูงสูงใช่สูงสูงเลยสูงขึ้นฟ้าเลยเอายกขาขึ้นยกขาขึ้นเออาะป๊าปะป๊ากลับกันดีกว่าอุ้ยท้องฟ้าสวยอ่ะ กันอ่้เลยมลังนะกบ้านไหนไหนดูซิเห็นใครไหมไหนอัญญาดูซิเฮ้อัากลัาลกลัมเ่่องมหรือว่าอะถามไปเร็วไป